กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุหูสุคนเด้อมื้อนี้ก็มาพบพ่อกับน้องแหล่อีกแล้วพ่อแม่พี่น้อง โดยมามื้อนี้ทางน้องแหล่ก็สิพาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งปลาคือเก่าพ่อแม่พี่น้องโดย ไปเบิ่งกันเลย โดยพ่อแม่พี่น้องทางน้องแหล่ก็ปรับเป็นกองหลังเป็นทีเรียบร้อยแล้วพ่อแม่พี่น้องโดย ทางน้องแหล่ก็ซักเครื่องไว้พร้อมพ่อแม่พี่น้อง มากับแบบ ไอ้ทงเพิ่นนั้นเย็นอันหัวหารใส่ละบ่เนาะ แต่ละมื้อนะทางน้องแหล่นะลืมมาเกลืออยู่อัน อ่างน้อยนี่พ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าทางน้องแหล่ก็ลืม มีแต่อันเกลืออยู่อ่างใหญ่โดย จากไอ้ทงเพิ่นเกลือหรือยังทางน้องแหล่ก็สิมาหวานเบิ่งก่อนพ่อแม่พี่น้อง เดปลากับแบบ ลอยไปลอยมาอยู่ สิลองหวานเบิ่งก่อนพ่อแม่พี่น้อง สงสัย ไอ้ธงเพิ่นทันได้เกลือพ่อแม่พี่น้องผู้ เพิ่นเอาเม็ดใหญ่มาเกลือแล้วพ่อแม่พี่น้อง บ่ฮู้ว่าเม็ดอันที่ แลบๆที่เอ้ยมีหน้าบอกนะเพิ่นนั้นเกลือเบิดแล้วบ่เนาะ ทางน้องแหลก็สิขึ้นไปเบิ่งก่อนพ่อแม่พี่น้องก็ต้องอัน เกลือใส่อันให้กินก่อนพ่อแม่พี่น้องทางน้องแหลก็สิขึ้นไปเบิ่งที่อัน หัวอาหารที่มีเม็ดน้อยกว่านี้อีกพ่อแม่พี่น้องตัวนี้เป็นเม็ด ปานกลางทางน้องแหลก็สิไปเบิ่งก่อน หรือว่าไอ้ธงเพิ่น มาเกลืออ่างนี่แล้วเป็นอันเม็ดปานกลางสำนี่เลย เกลือตัวอ่างน้อยนั่นแหละอันเป็นเม็ดน้อยๆนั่นพ่อแม่พี่น้องทางน้องแหลก็สิไปเบิ่งก่อน บางเถื่ออันมันทันได้เบิดแต่ว่าเพิ่นสิเกลืออัน เกลืออันเม็ดใหญ่เม็ดปานปานกลางพ่อแม่พี่น้องทางน้องแหลก็สิไปเบิ่ง หรือว่าเพิ่นเอาอันนี้มาเกลือแล้วว่า ว่าอาหารที่เม็ดน้อยนะ เบิดแล้วไปเบิ่งก่อนพ่อแม่พี่น้อง โดย มาแล้วพ่อแม่พี่น้อง ยังอยู่พ่อแม่พี่น้องเลย ทางไอ้ธงเพิ่น ตั้งเอาไปเกลือนแบบตัวใหญ่ในอ่างแต่ว่า เอาตัวน้อยไป ทางน้องเลยสิตั้งเอาตัวอันนั้น ไปเกลือตัวน้อยในอ่างเพิ่นก่อนพ่อแม่พี่น้อง จะสิเอาแนวใดบาทนี้ ทุบเอาบ่เนาะ จกเอาก่อนพ่อแม่พี่น้อง กำขึ้นมาแบบนี้เลย ทางน้องไหลก็สิเอาสำนี่แหละพ่อแม่พี่น้องเพราะว่า ปลาดำสองสามโตหนึ่งที่ไอ้ธงเพิ่นไปอัน ไว้ในอ่างน้อยเพิ่นพ่อแม่พี่น้อง ต้นมะคุงเอ้าทางน้องเหลก็ย่างกายแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย สงสัยมันอิ่มแล้วเพราะว่ามันกินบ่เบิดที่น้องเหลหวานใส่ กะยัง หลายโตกะกินไปกินมาอ่านสิเบิดพ่อแม่พี่น้อง ทางน้องเหลสิลองมาเกลือใส่อ่างนี่ก่อน เสียงมันดังจังใดก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าทางน้องเหลกะอัน ปั่นเครื่องอยู่ โอ้ขึ้นมากินเสยพ่อแม่พี่น้อง ตัวเดียวหนึ่ง ทางไอ้ธงเพิ่นกะแปลงคืออัน อ่างใหญ่เลยเห็ดอันเป็นอัน เอาไม้นี่ขันไว้พ่อแม่พี่น้อง อ่างนั่นก็คือการทางไอ้ธงเพิ่นกะแปลงวิธีเรียบร้อยหลังจากเพิ่นอัน เปลี่ยนน้ำพ่อแม่พี่น้องเลย เดี๋ยวดิขึ้นมากินอยู่พ่อแม่พี่น้อง ทางน้องแหล่ก็สิเกลือสำนี่แหละพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าปลามันก็บ่ได้หลายประมาณ สามสี่โตนี่แหละไอ้ธงเพิ่น มานั่นกะ ทางน้องแหล่สิถอกคืน โดยพ่อแม่พี่น้องทางน้องแหล่ก็แบบ ได้เอามือจับเอาเพราะว่าอัน ขาตั้งกล้องของน้องแหล่ที่ไอ้ธงเพิ่นอัน ให้น้องแหล่อันใส่นี่ก็แบบ เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ก็ ตั้งไว้ให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งก็แบบ ใส่บ่ได้แล้ว มันหักพ่อแม่พี่น้องเอ้ย นี่เด้ มันหักในอันนี้มัน นี่เลยพ่อแม่พี่น้อง ตัวนี้ หักออกจากอันนี้ ทางน้องแหล่ก็บ่มีแนวตั้งเลยพ่อแม่พี่น้อง ก็บ่เป็นหยังพ่อแม่พี่น้องทางน้องแหล่ก็แบบ คิดออกแล้วว่าสิเฮ็ดแนวใดก็ สิเอาอัน สกอตมาติดไว้พอได้ พอได้ตั้งหั่นแหละพ่อแม่พี่น้องพอได้อันใส่ตั้ง ถ่ายนั่นถ่ายนี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ทางน้องแหล่สิเอิ้นให้น้องลินเอาให้ก่อนพ่อแม่พี่น้องโดย โดยพ่อแม่พี่น้องทางน้องแหล่ก็ไปหาแล้ว หาแนวใดก็บ่เห็นพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ถ้ามือใดทางน้องแหล่หาเห็นพุ่นแหละพ่อแม่พี่น้องจังเสียน มาติดพอได้ตั้งพ่อแม่พี่น้องเอ้ย สิลองตั้งมึงก่อนพ่อแม่พี่น้องพอได้อันตั้งนี่แหละ สิลองใส่เบิ่งหั่นแหละพ่อแม่พี่น้อง ถ้ามีสกอตก็เอาสกอตติดก็พอได้อันตั้งอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย มือนั้นทางน้องแหล่ก็ เอามาใส่ บ่ฮู้เลยว่าอันนี้มันหักพ่อแม่พี่น้อง วัดเอาออกเลยเห็นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยทางน้องแหล่ก็สิลองใส่เบิ่งก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้อง โดยพ่อแม่พี่น้องทางน้องแหล่ก็ใส่เป็นที่เรียบร้อยแล้วมันก็ พออยู่อยู่น้อยหนึ่งพ่อแม่พี่น้องก็ต้องอัน ตั้งอันไว้ให้มันซึ้งๆหั่นแหละพ่อแม่พี่น้อง จังบ่บ่ตกโทรศัพท์กะ มามื้อนี้นอกจากน้องแหล่สิพาอันพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งปลากะสิไปอัน ตัด ใบโฮสิงไคอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าอัน มันกะยาวอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดย โดยพ่อแม่พี่น้องถ้าน้องแหล่กัน เกียมมีดมาตัดเป็นที่เรียบร้อยแล้วพ่อแม่พี่น้องโดยทางน้องแหล่ก็สิไปตัดเลยวันนี้ เพราะว่ามัน ก็ยาวไวอีกพ่อแม่พี่น้อง ทางน้องเหล่กับแบบ บ่ได้สู่เก็บเมื่อให้แม่ก็คืออยู่พ่อแม่พี่น้องเพราะว่า ทางน้องทางแม่น้องแหล่อยู่นั่นก็แบบ เป็นอันนั้นเป็นสวนก็เลยมีหัวสิงไคกินอยู่ บ่มีแต่ว่า บ่มีแต่มะเขือพ่อแม่พี่น้อง เพิ่นบ่ได้ปลูกมะเขือทางน้องแหล่ก็เลยเอามาให้แม่มื้อนั้นก็ โอ้ยยุงก็ครบ อากาศกันแบบหนาวๆหน่อยหนึ่งพ่อแม่พี่น้อง สิฮอดอัน บุญออกพรรษา อันนั้น บุญอันช่วงเฮือพ่อแม่พี่น้องเลย อากาศกันสีหนาวๆหน่อยหนึ่ง ทางน้องแหล่ก็แบบหากระแก่เสื้อแขนยาวเพราะว่ามันก็ ร้อน ทางน้องแหล่ก็อยู่แบบ อยู่บ่ได้พ่อแม่พี่น้องคันว่า ใส่เสื้อตลอดเวลานะ มันก็ร้อน แบบแก้ออกก็หนาวแบบ หนาวหน่อยหนึ่งแหละพ่อแม่พี่น้อง เจ้าตูบก็จะไปไสบ่เห็นเลย ว่าสิเกลือเพิ่นก็ได้ คอยตัดไปนี่แหละพ่อแม่พี่น้องเลย โดยพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าอัน ทางน้องแหลก็ไปอันนั้นเมื่อกี้นี้ ไปเป็นน้ำออกแต่ตู้ซักผ้าทางน้องแหลก็สิไปเบิ่งก่อน สิไปอันนั้นอีกก่อนพ่อแม่พี่น้อง แป๊บหนึ่งเด้อพ่อแม่พี่น้องเลย โดยพ่อแม่พี่น้องทางโน้นแหละก็สิเอาอัน ไปเบิ่งเลย ซักแล้วแล้วทางน้องแหลกสิมาอัน ปั่นแห้ง ยัดเข้า ตู้ปั่นแห้งพ่อแม่พี่น้องเลย ทางน้องแหลกกันปั่นคู่มือคู่มือเพราะว่าเป็นเครื่องนักเรียน ของน้องๆเพิ่น ปั่นแบบใช้ตู้ปั่นแห้งนี่ก็แบบ ต้องอันนั้นพ่อแม่พี่น้อง ต้องหยัดลงหยัดใส่แบบ ให้มัน เจ็บเจ็บ แต่พื้นไข่บาดใดกับแบบ บาดมือตลอดเลย มื้อนี้ก็แบบในครูเพิ่นอันนั้นพ่อแม่พี่น้องแบบ ทางน้องไหนก็ไปนิบใส่ป้ายชื่อ ชื่อแต่ละคนที่เขาเจ้าเรียน หนังสืออะไรพ่อแม่พี่น้องเขียนใส่ชื่อไผชื่อมัน คือเสือขาวน้องลินก็เขียนใส่ มีป้ายชื่อน้องลินนามสกุล น้องเลยก็ยิบให้ทุกคนสองคนกับน้องละน้อย แบบเวลานั่น แบบมีอัน นักเรียนหลายๆคนนั่นแหละพ่อแม่พี่น้อง แบบคนอื่นแบบเขาเจ้าจะเอิ้นเอิ้นถือเอิ้นสื่อถือ บางคนที่ว่า แบบหลายๆคนมาบัดเดียวกันในครูเอิ้นก็เอิ้นบ่ถือแล้วพ่อแม่พี่น้องสมมุติว่าบ่มี ป้ายชื่อไผลาวก็ได้ ในครูเพิ่นก็เลยแบบ มีป้ายชื่อแต่ละคน มายิบใส่เสื้อเป็นที่เรียบร้อยเลย แบบมากอะยิบเอง สั่นไปสั่นมากเข้าปาก อยากใส่เจ็บๆพ่อแม่พี่น้องเลยถ้าอยากใส่บ่เจ็บไปแบบ มันดังเลย นอกจากซักเครื่องขาวค่ะ ซักเครื่องนุ่งพร้อมพ่อแม่พี่น้อง โดยพ่อแม่พี่น้องเมื่อกี้นี่ก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆเด้อเพราะว่าทางน้องแหล่ก็ตั้งกล้องบ่ดีพ่อแม่พี่น้องก็แบบ ตั้งกล้องแบบบ่เห็นเบิดหัวเบิดหาง ทางน้องละน้อยเพิ่นนั้นย่างออกมาก็เลยเห็นก็เลยบอกทางน้องแหล่พ่อแม่พี่น้องมาสบายดีป้าลุงเนี่ยไว้ล่ะไว้
ดี
บ่เห็นซ้ำยับมาอีกหน่อยหนึง
ให้
จนเป็นสบายดีสองเทื่อละน้อยเนาะ โดยพ่อแม่พี่น้องทางน้องแหล่ก็สิไปใส่ต่อก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆเด้อที่บ่เห็นนั่น น้องแหล่เมื่อกี้นี้พ่อแม่พี่น้อง เบิ่งมามาอยู่ความพี่ไว้ เพราะว่าอันจับแบบ ตั้งกล้องแล้วแบบ บ่มีคนเบิ่งให้ กะก็บ่เห็นเบิดแล้วพ่อแม่พี่น้องคะแนนของน้องละน้อยเพิ่น ออกมาพอดีแล้วบอกน้องแหล่พ่อแม่พี่น้อง ถ้าเครื่องบ่ได้ปานใดข้างนอกแหล่สิปั่นอันนั้น ปั่นประมาณ สองนาทีผมแม่พี่น้องเลย โดย เบิ่ง สาวน้อย ไปเอามีดดูละเอ้ยสิพ่อแหละ ตัดใบนะ โดยพ่อแม่พี่น้องถ้าน้องแหลกก็สิขอจบคลิปเพียงเท่านี้เด้อ ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องเขามาเบิ่งคลิปของน้องแหล่ตั้งแต่ต้นจนจบที่บ่ความโฆษณาเด้อทั้งน้องแหล่เว้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆก็ขอขอบบุญขอบคุณทางผู้ใหญ่ใจดีที่คอยให้กำลังใจคอยกดไลค์กดแชร์ให้น้องแหล่เด้อคอยกดติดตามคอยให้กำลังใจให้แหละพ่อแม่พี่น้องทางน้องแหล่ก็ขอลาไปแล้ว พบกันใหม่ในคลิปหน้าพ่อแม่พี่น้องขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี